สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ นะคะ เอ่อ วันหยุดเนาะค่ะเนาะทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้ลำไยย่างอ้อมบ้านค่ะ กับน้องหมาโกโก้ก็เลยเห็นดอกไม้สวยๆเนาะค่ะเนาะ เออ ดอกหญ้านั่นล่ะค่ะทุกคน ก็เลยมาถ่ายนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ อัปเดตเนาะค่ะเนาะ เออ อากาศดีมากนะคะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วก็มาทักทายทุกคนนะคะทุกคน นะคะ ดอกสีม่วงค่ะทุกคน ดอกไม้สีม่วงนะคะ เออ เกิดอยู่ไอ้ตรงข้างบ้านนั่นแหละค่ะทุกคน เออ สวยดีเนาะค่ะเนาะ อืม เป็นดอกหญ้า ดอกหญ้าแต่ก็สีสวยดีค่ะ สีม่วงนะคะ มีสีม่วงแล้วก็ดอกหญ้านั่นจักคล้ายๆดอกไอ้สามสิบปี ไอ้อิหยังก่อน ดอกสามสิบปีบ่เหี่ยวบ่ค่ะทุกคน หรือสามเดือน เออ ดอกสามเดือนบ่เหี่ยวนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งมั้งค่ะทุกคน ที่เป็นสีขาวๆเนาะค่ะเนาะ อืม บรรยากาศนะคะ ดีค่ะทุกคน แบบว่าแดดร้อนเปรี้ยงปร้างเลยค่ะทุกคน <laughs> เออ นะคะ ก็มาทักทายทุกคนนะคะ ในวันหยุดค่ะทุกคน มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะค่ะเนาะ เออ ก็อยู่กับน้องหมาโกโก้นะคะทุกคน โดนโดนได้หยุดค่ะทุกคน อืม อันนี้จะเป็นดอกข่านะคะ เออ ดอกข่าที่ลำไยเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้กินได้เด้อค่ะทุกคน ดอกข่าเราเอามาลวกนะคะ หรือว่ากินดิบก็กินได้คือกันค่ะ รสชาติก็คล้ายๆข่า อ่า ที่เป็นแบบลำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็เอามาลวกก็ได้ค่ะ เอามาลวกหรือว่ากินดิบก็ได้นะคะ กินกับพวก เอ่อ น้ำพริกกับป่นปลาส่วนมากอะจะกินกับป่นปลาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิหอมเข้ากันดีค่ะ ป่นปลาทูนะคะ อืม หรือว่าป่น ป่นปลาข่อปลาหยังจั่งซี้นะคะทุกคน อืม รสชาติเพิ่นก็คือจั่งหน่อข่าเลยค่ะทุกคน นะคะ เป็น เป็นข่าป่าเนาะค่ะเนาะทุกคน พอดีอ้ายเพิ่นเอามาปลูกไว้นะคะ ก็พอได้กินเด้อค่ะทุกคน แบบว่า เอ่อ อยู่บ้านเราก็เน้นปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ช่วงนี้อะก็ยังบ่ค่อยได้มีเวลาเท่าใดนะคะทุกคน ก็เลยแบบว่าปลูกผักปลูกอิหยังที่แบบว่าดูแลง่ายนะคะเนาะ อืม ปลูกแล้วก็ไว้ถ้ากินนะคะ พวกข่าตะไคร้จั่งซี้นะคะทุกคน เราก็ปลูกไว้เราก็จั่งบ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ อืม นี่เนาะค่ะ ลำไยก็มาอัปเดตนะคะทุกคน ถ่ายย่างถ่ายรอบบ้านค่ะทุกคน เออ เห็นบรรยากาศดี เห็นอันนั้นอันนี้นะคะ เติบโตเปลี่ยนแปลงก็ถ่ายเก็บไว้ล่ะค่ะทุกคน เนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกข่านะคะ อันนี้ค่ะทุกคน ดอกอันนี้ลำไยเคยถ่ายไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ อ่า มาย่างเบิ่งนะคะทุกคน อยู่ตรงหลังบ้านฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นดอกหญ้าไหมคะทุกคน แต่ว่าเพิ่นงามดีไหมคะ จักดอกอิหยังเนาะ อืม ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งแหละค่ะ แต่ว่าเพิ่นแปลกๆดีไหมคะ เป็นดอกสีขาวนะคะเนาะ ใบเพิ่นก็เป็นใบน้อยๆคือจั่งไอ้เป็นต้นหญ้าน่ะค่ะทุกคน แต่ว่าเพิ่นแปลกเนาะค่ะเนาะ แต่บ่รู้ว่าเป็นชื่ออิหยังไหมคะ อืม เห็นดอกไม้ เห็นดอกหญ้า ดอกหยังแล้วก็ออนซอนเนาะค่ะเนาะ เออ ลำไยมักแบบธรรมชาตินะคะเนาะทุกคน ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ แบบว่าเราย่างชมเพลินๆไปเนาะค่ะ อืม แบบสบายตาสบายใจเราเนาะค่ะเนาะ เออ จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เวลาวันหยุดเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็สิมักมาย่างอ้อมบ้าน ย่างเล่นไปนะคะ เออ พร้อมกับถ่ายทำบรรยากาศนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนำกันพร้อมค่ะทุกคน นะคะ มื้อนี้ก็โอ้ยสดใสแดดจ้าเลยค่ะทุกคน <laughs> เออ อันนี้ก็ดอก ดอกหญ้าคือกันค่ะทุกคน พาชมดอกหญ้าเนาะค่ะ เออย่างอ้อมบ้านอ้อมไปอ้อมมาค่ะทุกคน อืม ต่างออกกำลังกายพร้อมเนาะค่ะเนาะ อืม <laughs> เออ เสียดายค่ะ แบบว่าบ่ได้หยุดพร้อมกันกับอ้ายชายเนาะค่ะ ตอนแรกเพิ่น plan ไว้ว่าสิหยุดพร้อมกัน บัดนี้งานเข้าค่ะทุกคน เออ มีไฟนะคะ มีไฟ catering เพิ่นก็เลยต้องได้ไปเฮ็ดงานนะคะทุกคน แพ็กอาหารนะคะ ขึ้นเครื่องบินนะคะเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นบักพริกนะคะ บักพริก เกิดอยู่ข้างบ้านนั่นแหละค่ะทุกคน บักพริกแบบว่า เกิดเองนะคะทุกคน บัดนี้เราก็เลยดูแลเพิ่น เออ ก็สิมีมดมีหยังพร้อมเด้อค่ะ มดขึ้นนะคะ เราก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อืม มันจะมีสวนอีกสวนหนึ่งที่ว่าปลูกไว้ อั่น ของโรงแรมเนาะค่ะเนาะ ลำไยบ่ทันได้ย่างไปเลาะเบิ่งอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็พอได้กินเด้อค่ะ พอได้เด็ดกินอยู่ มีหน่วยสุกนะคะ หน่วยสุกก็ทยอย เอ่อ สุกไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดใหม่ เกิดดอกก็คือแบบได้กินตลอดเลยค่ะทุกคน บักพริกต้นนี้ เออ บ่ต้องซื้อเลยเด้อค่ะ เออ นี่ค่ะ ก็หน่วยอ่อนๆก็เอา เวลาซื้อแหนมนะคะ ซื้อไส้กรอกอีสานมาเราก็เด็ดไปกินเลยค่ะ อืม หรือว่าแกงหน่อไม้ อ่า ที่ซุมพี่เกมเพิ่นมาแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ บักพริกหลอพริกหยังจั่งซี้ เราก็เอาบักพริกอยู่นี่ล่ะค่ะทุกคน เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ อืม มีเทิงหน่วยสุกนะคะ หน่วย หน่วยดิบ หน่วยอ่อนนะคะทุกคน เออ อันที่เกิดดอกก็เกิดไปนะคะ อืม เพิ่นเกิดได้กินตลอดเลยค่ะทุกคน บักพริกนะคะ บักพริกขี้หนูนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะทุกคน เออ ดกๆเลยค่ะ แต่อยู่บ้านสิมีมดหลายนะคะทุกคน มีมดหลาย อืม อันนี้จะเป็นไม้ประดับเด้อค่ะทุกคน อืม ว่านรวยไม่เลิกเพิ่นว่า เพิ่น เพิ่นมีดอกน้อยๆเด้อค่ะทุกคนเห็นบ่คะ ดอกสีขาวๆ อืม อันนี้จะเป็นคอกของพี่แตงไทยนะคะ คอกเก่า แต่ว่าพี่แตงไทยจักหายไปไสบุนี่ค่ะทุกคน หลังจากที่ลำไยกลับบ้านตั้งแต่พู้นล่ะค่ะ ตั้งแต่สงกรานต์น่ะ พอมาแล้วบ่เห็นเพิ่นแหมค่ะ จักเพิ่นเหี่ยไปไส <laughs> เออ ไปกับ ไปพร้อมกับน้องหมาเลยค่ะ ไปพร้อมกับน้องหมาลาเต้นะคะ คาปูชิโน่นะคะ กับกะแหลงน้อยนะคะ อืม บ่เห็นเลยแหมค่ะ อืม ตอนนี้ก็เหลือเจ้าโกโก้ตัวเดียวล่ะค่ะทุกคนที่ เอ่อ อยู่เป็นหมู่พ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะ เออ ก็สิเหงาๆจักหน่อยหนึ่งล่ะค่ะทุกคน บัดนี้ลำไย โอ๊ย เออ เว้ามาแล้วก็เศร้าเนาะค่ะทุกคน <laughs> เออ คิดฮอดนะคะ คิดฮอดน้องหมาเนาะ เออ เพิ่นเคยมาแล่นเล่นรอบบ้านนะคะ มากระดิกหางดิกๆนะคะ เออ รอกินข้าว รอกินขนม เออ รอรับพ่อกับแม่กลับบ้านจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม ก็ใจหายนะคะ เออ เว้ายามใดก็ใจหายยามนั้นนะคะ คิดฮอดเนาะค่ะ ความคิดฮอด เออ เราก็อดเอานะคะทุกคน อดเอา <laughs> อือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน อืม นั่นแหละ นะคะ ก็เป็นการบันทึกการเก็บภาพความทรงจำหรือว่าความรู้สึกนะคะ ถ่ายทอดออกมานะคะ เราก็นี่ล่ะค่ะลำไยก็ได้เก็บไว้นะคะ เวลา เวลาผ่านไปนะคะ เวลาผ่านไปก็สิได้มาเปิดเบิ่งว่า อ้อ ตอนนี้เรารู้สึกจั่งซี้ ตอนนั้นเราเป็นจั่งซั้น อีหลีเด้อค่ะทุกคน เวลาที่ลำไยแบบกลับไปเบิ่งคลิปเก่าเก่าที่ลำไยเฮ็ดแรกแรกนะคะ อือ ลำไยก็ไปเปิดเบิ่ง ไปเปิดเบิ่งเรื่อยเรื่อยเนาะ ก็เลยว่า อ๋อ แต่กี้เราคิดจั่งซี้นะคะ อืม ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดอกมะลินะคะทุกคน อันนี้เป็นดอกมะลิตั้งแต่พู้นเด้อค่ะทุกคน ตั้งแต่ลำไยเริ่มทำคลิปใหม่ใหม่นะคะเนาะ อ่า มันจะมีคลิปหนึ่งที่ลำไยปลูกดอกมะลินะคะ อ่า ก็เป็นอันนี้แหละค่ะทุกคน ดอกมะลิแบบว่าพันธุ์ใหญ่นะคะ ดอกเพิ่นสิหนานะคะ สิใหญ่ หอมหอมค่ะทุกคน อือ เพิ่นเกิดแล้วเดะค่ะ เกิดดอกแล้ว ดกพร้อมค่ะทุกคน ดอกใหญ่ใหญ่นะคะ หอมหอมนะคะทุกคนนี่ เออ ดอกเหี่ยวก็มีนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ บ่ได้มาเลาะเบิ่งตรงหน้าบ้านฝั่งนี้นะคะทุกคน เออ ช่วงที่ผ่านมาลำไยก็ทำงานนะคะ ไปแต่เช้าแล้วก็เลิก เลิกดึกทุกมื้อทุกมื้อนะคะทุกคน อืม ก็มีมื้อนี้แหละค่ะได้หยุด ได้ ได้พักหายใจแหน่เนาะค่ะ อือ ก็เลยได้นี่แหละค่ะทุกคนมารับชม มา มาชมแบบว่าโดยรอบบ้านนะคะทุกคน อืม อาทิตย์หนึ่งก็หยุดสองมื้อนะคะทุกคน หยุดสองมื้อนะคะ บางอาทิตย์ก็หยุดมื้อเดียวนะคะ ก็คือไปเฮ็ดงานนะคะ ก็แล้วแต่งานนะคะทุกคน งานด่วนงานหยังเนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้จะเป็นดอกตูมเพิ่นเด้อค่ะ ดอกตูมของดอกมะลิเนาะค่ะเนาะ พันธุ์ใหญ่นะคะ ดอกเพิ่นใหญ่สวยแล้วก็กลิ่นหอมนะคะทุกคน อืม นะคะ นี่ค่ะ ดอกตูม อันนี้คือดอกตูมเพิ่นนะคะ มองไปก็เพลินไปเนาะค่ะเนาะทุกคน อืม นี่ค่ะ ดอกงามๆนะคะทุกคน นั่นล่ะค่ะทุกคนแบบว่า นี่ค่ะ คือจั่งตอนนี้เราก็ได้มาเบิ่งว่าอัปเดตนะคะ ตอนแต่กี้ยังน้อยน้อยนะคะ ยังบ่ทันได้มีดอกมะลิ อืม ตอนนี้ก็ดอกมะลิที่เราปลูกไว้นะคะ ก็ใหญ่แล้ว เกิดดอกแล้วจั่งซี้นะคะทุกคน เออ เราก็ได้มาเบิ่งนะคะ ได้มา อ่า ถ้าสมมุติว่าเราย้อนไป ลำไยไปเบิ่งอันภาพเก่า คลิปเก่าที่ลำไยถ่ายไว้เนาะค่ะเนาะ ก็เลย เออ ตอนนี้เรา เราถ่ายฮอดหม้องนี้หม้องนี้จั่งซี้นะคะ มันก็มีความสุขตรงนี้แหละค่ะทุกคน อืม เนาะ ที่เราถ่ายแล้วก็เก็บไว้ท่าเบิ่ง แล้วก็ย้อนไปเบิ่งอันเก่า มันก็จะเป็นการบันทึกความทรงจำของเรานะคะเนาะ อืม เป็นอิหยังที่ดีมากเลยค่ะทุกคน เออ ลำไยก็ทยอยนะคะ ทยอยเบิ่งคลิป เอ่อ ของน้องหมานะคะ ตอนที่เพิ่นน้อยน้อย ตอนที่เพิ่นดูดนมแม่เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะทุกคน เออ ลำไยก็ไปเบิ่งแล้วก็ โอ๊ย น่ารักเนาะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะทุกคนน้องหมา เออ เพิ่นก็เติบโตนะคะ เติบโตอยู่ อยู่บ้านหลังนี้นะคะนะ อยู่ตรงนี้ เออ ก็คิดฮอดเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิคิดฮอดคือกันล่ะค่ะทุกคน ลำไยคิดว่า เพิ่นไปอยู่ต่างถิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ก็ดีที่ว่าพ่อกับแม่นะคะ หรือน้องสาวนะคะ เพิ่นดูแลเป็นอย่างดีนะคะทุกคน อบอุ่น เพิ่นก็วิ่งเล่นซนของเพิ่นไปนะคะ อือฮึ อืม ก็น่ารักไปเพราะเพิ่นเนาะค่ะทุกคน อันนี้ดอกบัว ก็เป็นอ่างที่เพิ่นเคยมากินน้ำนะคะทุกคน อั่น ซุมื้อนี้เป็นแม่โกโก้ค่ะ <laughs> แม่โกโก้ก็สิมากินน้ำอยู่อ่างหม้องนี้ล่ะค่ะทุกคน ก็มีประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน แบบว่ารอบบ้านลำไยก็บ่มีหยังเนาะค่ะทุกคน เออ มื้อใดว่างว่างนะคะ เออ ที่ลำไยแบบ เออ ว่างจากการงานนะคะ มื้อหยุดมื้อหยังก็สิย่างอ้อมบ้านนะคะ คือจั่งที่ลำไยถ่าย ลำไยก็สิถ่าย เอ่อ มุมเดิมเดิม มุมเก่าเก่านะคะเนาะ อืม ถ่ายดอกไม้ดอกไหล ถ่ายดอกหญ้านะคะ เออ คือจั่งอันนี้ก็ดอกอันนี้สวยดีค่ะ อือ ลำไยแบบว่ามักเบิ่งแล้วก็เห็นมันสวยเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็ถ่าย เบิ่งเพลินไปค่ะทุกคนนะคะ อืม นี่ค่ะ ดอกไม้สวยสวยสีขาว แต่ว่าไอ้ดอกไม้สีขาวนี่งามอยู่เด้อค่ะเนาะทุกคน ลำไยมักดอกไม้สีขาว นะคะ ดอกไม้สีขาวกับดอกไม้สีม่วงนี่จะสวยค่ะทุกคน อืม ก็มาชมเพลินเพลินไปนำกันนะคะ แล้วก็พูดคุยทักทายกันค่ะทุกคน ในวันหยุดเนาะค่ะเนาะ อืม หยุดบ่ตรงกันกับอ้ายชายนะคะ ทุกคนไปเที่ยวไสแหน่น้อค่ะ มี เอ่อ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ วันเสาร์ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็บูมเด้อค่ะทุกคน ลูกค้าก็มาหลายแล้วค่ะทุกคน มาเที่ยวหลายหลายค่ะ เอ่อ อยู่ตรงพัทยานะคะ ชลบุรี สัตหีบนะคะทุกคน มาเที่ยว เออ เขาส่วนมากเขามาเที่ยวทะเลมาหยังจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อืม อากาศก็ดีแล้วก็มันเป็นช่วงหน้าผลไม้นำเนาะค่ะเนาะ เออ เขาเจ้าก็ไปเที่ยวทางจันทบุรี ระยอง ตราดจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน เออ แต่ว่าลำไยก็กับอ้ายก็เว้ากันอยู่ว่า เออ อยากไปเที่ยวตราดนะคะ ที่ที่เราเคยไปนะคะทุกคน จังหวัดตราดนะคะ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเกาะนะคะ ตอนนั้นที่เคยไปน่ะตั้งแต่ ลำไยเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่นะคะ เสียดายตอนนั้นลำไยยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปหลายแบบว่าถ่ายเล่นเล่นไปซะก่อนนะคะ บ่ได้ว่าเฮ็ดคลิปอย่างจริงจังเนาะค่ะเนาะ เออ เสียดายอยู่ค่ะทุกคน อู้ ถ้าเริ่มเฮ็ดคลิปตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ โอ้ย คือสิได้ภาพความทรงจำนี่หลายเลยค่ะทุกคน เออ <laughs> เสียดายเนาะค่ะเนาะ เสียดายอยู่ เออ แต่ก็บ่เป็นหยัง เราก็เริ่มใหม่ได้แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นแบบว่า memory เป็นการสร้างความทรงจำให้เรานะคะได้เบิ่ง อืม ชมเพลินเพลินนะคะ งามเนาะค่ะเนาะ อืม จะไม่มักนะคะ มักแล้วก็มานั่งเบิ่งต้นไม้ต้นไหล นั่งเบิ่งมดเบิ่งหยังพร้อมเดะค่ะทุกคน แบบว่ามดไต่มดหยังจั่งซี้แหมค่ะ เออ <laughs> ทุกคนเป็นคือลำไยบ่ค่ะ เวลาว่างว่างนะคะ แบบเราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เราก็สิมานั่งนะคะ จึ้งเบิ่งดอกไม้นะคะ นั่งเบิ่งใบไม้ใบไหล นั่งเบิ่งหญ้า เบิ่งดอกหญ้านะคะ มันรู้สึกผ่อนคลายนะคะเนาะ แล้วรู้สึกแบบ เออ มันได้แบบว่ามีความสุขนะคะ ปลดปล่อยได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ได้เห็นอิหยังที่แบบว่า อธิบายบ่ถูกเนาะ ลำไยแบบอธิบายบ่ถูกแหมค่ะทุกคน <laughs> มันรู้สึกว่า เออ สบายใจแล้วก็ผ่อนคลายนะคะทุกคน อืม ก็เลยอยากให้ทุกคนนี่มาสบายใจแล้วก็มาผ่อนคลายนำกันค่ะ อืม ช่วงนี้ทางนี้เห็ดก็เริ่มสิออกแล้วเดะค่ะทุกคนนะคะ พี่เกียงบอกว่าเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งขมไหมคะทุกคน เห็ดยูคาก็เริ่มออกนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็เริ่มออกนะคะ เพราะฝนตกเนาะค่ะเนาะ เออ ฝนตกหน่อไม้กับเห็ดน่ะเพิ่นสิออกพร้อมกันเด้อค่ะ อืม แต่ผัดบ่ได้หยุดพร้อมกันแหมค่ะทุกคน บ่คือตั้งแต่กี้ ตั้งแต่กี้ไอ้ช่วงที่ว่าช่วงโควิดนะคะ อ่า ใหม่ใหม่หรือแบบว่าเพิ่นอยู่กลาง ช่วงกลางกลางน่ะ ตอนนั้นน่ะหยุดพร้อมกันนะคะ มีเวลาหลาย ก็ได้พากันไปเก็บเห็ดเอย ไปเก็บหน่อไม้เอย จั่งซี้แหมค่ะทุกคน แบบออกไปนอกสถานที่นี่บ่อยมาก เพราะว่าหยุดตรงกันนะคะ บัดนี้พอบ่ได้หยุดตรงกันแล้ว บ่ได้ไปไสแหมค่ะทุกคน อืม แม้แต่อ้ายชายกับลำไยก็บ่ได้หยุดตรงกันนะคะเนาะ เออ เราเลือกบ่ได้จั่งซี้นะคะทุกคน อืม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ลำไยก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็ เออ กับแม่โกโก้นะคะเนาะ กับน้องหมาโกโก้อยู่เป็นหมู่ อืม โอเคเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน เอ่อ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาทักทายพูดคุยนะคะ เอาธรรมชาติ เอาดอกหญ้าดอกไม้งามๆนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย